ป้ากระโดดขวางใช่ไหม แล้วก็ล้มลง แล้วป้าก็กดมีดเขา อันนี้ครั้งนี้ขวานสุกัสอย่างนี้ไง แล้วก็สุกัสก็ล้มลง แล้วพอป้าเอาขวานออกได้เพื่อจะแกะมือเขาออกจากหัวใช่ไหม เขาไม่ยอมปล่อย ป้าก็เลยแกะมือสุกัสมันหน้าซีดแล้วอ่ะ จนป้าไม่ไหวไงเป็นปวดมือไงก็เลยลุก
ไม่มีผู้ชายหรอก
ไม่มี มีป้าหลังแล้วก็เป็นแผลสองแผลข้างๆอะตอนที่เขาฟัน
เป็นเป็นมีดมีดยาวไหม
มีด เหมือนมีดทำครัว เหมือนมีดดาบยาวๆอ่ะมีดทำครัวดาบ
ขายผลไม้ประมาณนั้นนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่พี่ก็
อะไรเขาบอก
หลานหลานหัวอยู่ตรงนี้แล้วพ่อเขากำหัวไม่ปล่อยไง แล้วทีนี้เขาจะเอามีดฟันเนี่ยรอยป้ากดมือพ่อเขาไว้เนี่ย แล้วด้านนี้ขวานยังไงมันก็เลยทางนี้มีดทางนี้ขวานไงมือมันก็เลยนี่ แต่ตอนที่ลูกโดนอะเขาฟันลงไปก่อนแล้วลูกล้มลงไง แล้วลูกอะถือขวานฝั่งฝั่งซ้ายมือใช่ไหมแต่พ่อมีดดาบเนี่ย พี่กดบาดมือพี่เนี่ย แล้วฝั่งนี้ขวานหักพ่อเขาจะฟันกันแต่ตอนเขาจะฟันกันอะฟันลูกไปแล้ว แต่ป้าก็เลยกระโดดห้ามไง
เยอะไหมแผลเยอะไหม
ก็เป็นแผลยาวนะ ตอนนี้ว่าลูกไปโรงพยาบาลนะ
ตาขวาง นะหนึ่ง
แล้วพี่กระโดดขวางไง
อ่าโอเคไม่เป็นไรสอบสวนได้นะแต่ก็ขอขอให้ฟังลุงด้วย
ก็อย่างที่ผมบอกไงครับว่าหนึ่งเนี่ยทะเลาะวิวาทกับทะเลาะทะเลาะกันเนี่ยมันต้องมีเหตุผล
โอเค
แต่ส่วนว่าเหตุผลเนี่ยแล้วใช้ความรุนแรงกัน
อ่า
แล้วพอใช้ความรุนแรงกันเสร็จปุ๊บถ้ามันเกิดได้รับบาดเจ็บเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเชิญพี่ไปคุยกับพนักงานสอบสวนที่
อ่า อ่า โอเคได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
โอเค
โอเคคือคือคือต้องถามปลัดรัดมานี่ที่รัดรัดมานี่แป๊บหนึ่ง
ลูกเป็นไงมั่งยังไม่รู้เลยเนี่ย
เขาว่าละอาการได้รับบาดเจ็บ
เยอะไหมอ่ะ
เขาบอกว่าแค่นี้แล้วแล้วแล้วพี่ทำอะไร